เรากำลังจะไปงาน gender reveal ของแจ้ค่ะทุกคนน่ารักมาก
และจะเป็นของชำร่วยงานแต่งแจ็ค
มีของให้
ซึ่งคนในบ้านไม่ได้นะครับ
อ้าว
อ้าวจริงไหมเนี่ย
เขามีทายเพศอย่างนั้น เดี๋ยวเราไปเขียนก่อนไม่อยากได้ผู้ชาย
ผู้ชายหรือผู้หญิงได้แต่ว่า
อยากได้ผู้ชายบ้างผู้ชายจ้ะ
แต่ใส่เสื้อดูในสอง มีลางสังหรณ์นะ
โอ้มีลางสังหรณ์
จากไป โพสต์ตามมา
ตื่นเต้นมาแล้วทุกคนอยู่ในมือเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่ช่องทิมมี่ทามค่ะ และวันนี้นะคะ ทุกคนเรากำลังจะไปงาน gender reveal ของแจ้ค่ะทุกคนซึ่งเราทายกันแน่นอนทุกคนสีขนาดนี้ทีมคิดว่าแจ้ได้ลูกผู้หญิงค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปเรามาฟังคนในสตูกันก่อนว่าคิดว่าแจ้จะได้ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชาย ถ้าทายผิด
ไม่ เกี่ยว
ไม่รู้รอดูก่อน
แต่
รอดูก่อนอะไรเว้ยนี่ดูคุณภาณุเขาทายสีอะไร
เล่าให้ฟัง เราลูกผู้ชายครับเพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยชอบลูกผู้หญิง เพราะว่าไม่ใช่ว่าไม่ชอบเด็กผู้หญิงนะแต่ผมมีความเป็นห่วงถ้าสมมติวันหนึ่งผมมีลูกเป็นผู้หญิงแล้วผมจะฟุ้งซ่านเป็นบ้ามึงกลับบ้านยังคบกับใครเราเป็นห่วงไง
อ๋อ เอ้ยไม่แต่เขาให้ทาย่ลูกเจ้ไม่ใช่ให้ทายลูกตัวเอง
แต่ถ้าแต ไม่ ผมก็เลยคิดว่าผมเชียร์ผู้ชายไง
อ๋อ
แต่อย่างผู้ชายเนี่ยผมบอกเลยชีวิตมันต้องแบบเท่ไงมันต้องแบบสนุก
ก็เลยเชียร์ผู้ชาย อ๋อ
เข้าใจป่ะแบบถ้าเป็นลูกผู้หญิงผมเลยแบบมีความกังวลผมเลยเชียร์ลูกผู้ชายดีกว่า
สนุก โอเคผมเชียร์ลูกผู้หญิงแล้วต่อไปถุงแป้ง คุณชัดเจนขนาดนี้
คือบอกก่อนว่าตอนแรกผมคิดว่าน่าจะได้ผู้หญิงแต่หลังจากที่ผมเจอแจ้ล่าสุดน่าจะผู้ชาย
อ้าวแล้วทำไม เพราะอะไรอ่ะ
เพราะเขาบอกว่าคนที่ได้ลูกผู้ชายน่าจะสิวขึ้นเยอะ แล้วแจ้ไม่เคยเป็นสิวแล้วหน้าไม่สิวเต็มเลยตอนเนี้ยไม่เต็มแต่เป็นเป้งใช่
จริงเหรอ
ไม่ถามก่อนพี่ธนีเขาอยากลูกผู้ชายใช่ป่ะ
นี่เขาได้อยากได้ลูกสาวแจ้อยากได้ลูกชาย
ผู้ชาย
คุณกำลังจะมีทฤษฎีอะไร อ๋อ
ใช่เพราะเขาบอกว่าคนที่คือเรียกว่าอะไรเด็กผู้ชายเหมือนแบบว่าต้องการสารอาหารเยอะมากกว่าแล้วเขาจะดูดพลังจากแม่ไปเยอะทำให้แม่ซูบโทรมอะไรแบบเนี้ยแล้วแจ้ดูแบบแจ้ไม่เคยหน้าเป็นสิวแบบวันนั้นหน้าก็โทรมมาอย่างเงี้ยคือลูกชายแน่นอนแจ้เตรียมดีใจเลยวันนี้
อ๋อ อ๋อ เป็นสิว เฮ้ย แต่วันนี้เดี๋ยวเรารู้กัน เฮ้ยฝั่งนี้
คนนี้ทายชายหญิง
ทายมาค่ะ
เราใจพร้อมกันเลยแล้วกันหนึ่งสองสามผู้ชาย
อ้าว
นี่แหละคือคำตอบ
ไม่เห็นเท่ากันเลยไม่เหมือนกันเลยค่ะว่าผู้ชาย
ใช่
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้ชายครับ
ผู้ชายอุ้ยคุณมี
ถ้าเขามีสองคนก็จบครับพี่แฝดหรือเปล่า
ว้าย อาจจะเป็นแฝด
ไม่รอบนี้คนเดียวน่าจะคนเดียวเพราะว่าเขารู้เขาไป
คนเดียวเขาไปเอาตาซาวมาแล้ว
ใช่เขาซาวเรียบร้อยแล้วแต่เขาแค่ยังไม่รู้เพศ
โอเค
แล้วทำไมคุณถึงคิดว่าเป็นผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิง หนูชอบเด็กผู้หญิง หนูว่าแจ้ถ้าสมมติว่าได้เด็กผู้หญิงแจ้น้องก็จะได้แบบว่าแต่งตัวตามแจ้
ได้ไปแต่งตัว ไปเที่ยว
เลิศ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 อ่ะอะไรของมึงไอ้ใครไม่ได้
ตัวแม่
คือปุ๊บ
เสริม
คือน้องออกมาปุ๊บน้องถือกระเป๋าแล้วก็แต่งหน้าเลยอ่ะ
อ๋อ
จ้าโกอีกีเลยอ่ะพี่
จอหรือเปล่า
จูเอ้ยไม่ไอ้แกพูดไม่ได้
แล้วทรายทำไมทรายทายว่าผู้ชาย
ลอกพี่แป้งครับ
ไม่เคยเจอแจ้
อ๋อโอเค
เจอแจ้ก็เลยวิเคราะห์ไม่ถูก
อันนี้อ่ะ
ผู้ชายเพราะอะไร
ลองพี่แปงไม่ชอบพี่ชายดีครับพี่
อ๋อ อ๋อ
เป็นต่อเป็นทอด
อ๋อ โอเคเดี๋ยวผมไปถามข้างบนดิ
โอเค
ถามข้างบนก่อน มันล็อกห้องแล้วมั้งทุกคนป่านนี้ได้ยินเสียงผมอย่างเงี้ย ทุกคน
ทุกคนแต่ทำไมมาโต๊ะนี้ล่ะ
ตาล
แบบใด
คิดว่าแจ้ได้ลูกผู้หญิงหรือผู้ชาย
อ๋อ ผมคิดว่า ผมอยากให้เขาได้ลูกผู้ชาย
เพราะอะไร
มันดูเหมาะกับเขา
อ๋อเหมาะกับแจ้เหรอหรือเหมาะกับพี่ธนิน
เหมาะกับแจ้เพราะว่าลูกชายจะติดแม่ไง
อ๋อ วันนี้พี่ธนินเสียใจดูมันหน้ามันเลย
โอ้ยไม่ครับจริงๆจริงๆได้สองไปเลยเพราะได้คนเดียวลืม
โอเคถามว่าเป็นผู้ชายต่อผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายแน่นอนพี่ผม
เอาทำไมอ่ะ
ไม่รู้จักหรือเปล่าเนี่ย
คลิปอยู่นี่ไม่นี่
เอาทำไมถึง
ผมว่าลูกชายเพราะว่า นั่นแหละผมว่าติดแม่ผมว่าเพราะว่าผมเป็นลูกชายติดแม่ผมว่าแจ้น่าจะชอบนะเด็กผู้ชายน่ารักน่ารัก
อยากให้ได้เด็กผู้ชาย
ผู้ชาย100%
โอเค ไอ
เอาละ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผมว่ารู้สึกว่าอยากให้เขาลูกเขาเป็นผู้หญิงนะครับ
เพราะอะไรอ่ะ
จะได้ดูมีความเป็นเขามากขึ้น ลูก
ไม่มากไม่น้อย
อ๋อเป็นผู้หญิง
ใช่
แล้วไอถ้าไอมีลูกไออยากได้ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายครับ
อ๋อทำไมอ่ะ
แบบจะได้มีเพื่อนเล่นเกมครับ
อ๋อ
ถูกครับ
โอเค ไก
ครับพี่
ไกคิดว่าเจจะได้ลูกสาวหรือลูกชาย
จริงๆ ลูกสาวก็เหมาะกับเขานะ แบบว่าแจ้เขาจะได้แบบมีเพื่อนแต่งหน้ามีอะไรด้วยเป็น beauty blogger ด้วยกันอะไรอย่างงี้
แต่งตัวอย่างนี้
แล้วพี่ธนินก็จะได้แบบว่าทีแจ้ดีมากอะไรเงี้ยถ้ามีลูกสาวมาพี่ธนินอาจจะ happy แบบว่าเอ้ยเดี๋ยวเอานู้นให้เอานี้ให้อีก
ดูแลลูกด้วยสรุปแล้วเป็นลูกสาว
ใช่ ลูกสาว
โอเคใครทายผิดมีบทลงโทษเดี๋ยวเรารู้กันเย็นนี้ บ๊ายบาย โอเคทุกคนทายกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะก็ใกล้เวลาที่เราต้องออกกันแล้วค่ะเพราะว่าพระรามสองไกลมากนะทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกันค่ะแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะได้รู้กันว่าจะได้ผู้ชายหรือผู้หญิงเจอกัน ทุกคนถึงแล้วโอ้ ถึงแล้วถึงไวกว่าปกติวันนี้นี่กี่โมงแล้วเนี่ยให้มันถึงไวจังเมื่อกี้จะบอกว่าทุกคนเห็นเราแต่งตัวกันใช่ปะ
พวกเราไม่ค่อยออกงานเท่าไหร่คือคบกันอยู่แค่นี้
มาค่ะทุกคนอุ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมนึกว่าคุณอะไรนี่ว่า
มาแล้วทำไมหนูแต่งเบาจัง
ก็มา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะอุ้ยพี่อยากได้น้องสาวเหรอ
ภาณุสีฟ้าครับทีมสี
แต่กางเกงในผมมาชมพูนะ
อ้าว
ต้องถอดนะ
เพื่อเพื่อวันที่แบบเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างที่คิด
ถอดออก
เรายังไปกิ้งก่าสองสีได้
จัดไป
ทำไมเฮียไม่ใส่ชุดแบบนี้ด้วยอ่ะ
ใช่
ไม่มีแล้ว
ผู้หญิงไหมคนที่สอง
ก็อยากได้ผู้หญิงใช่ไหมอ๋อมีกล้องด้วย
ใช่
สวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่อง Epic Time
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เราจะมาหาผีในช่วงเวลาใกล้โพเพแล้วครับ อีกสักครู่เดียว
โอเค
พี่ทับทิมกินข้าวยังครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
มีของกินเต็มเลยครับวันนี้
โอ้มีของกินด้วย
ไปเอกไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสายบ้าน
ไม่รู้ใครเป็นใครเลยวันนี้
บ้านแจ้อยู่ไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วค่ะ
ไม่รู้ใครเป็นใครเลยวันนี้เต็มไปหมดเลย
เอาจริงเหรอ
เยอะมาก
ถ้าไม่ใช่แจ้นี่ไม่มานะเพราะบอกอย่างที่ทับทิมบอกเรานี่แทบไม่ออกงาน
ใช่ไม่เข้างานไม่เข้าสังคม
ไม่เข้าสังคมจริงๆ
เป็น introvert นะ
ช่วงนี้
วันนี้คือแบบเขามาช่วยกันหมดเลย ร้านที่เราเคยกินทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่ายกมามีหม่าล่าที่ร้านที่เรากินประจำอร่อยมากร้านนี้อร่อยมาก
อุ้ย
ตกใจขนาดนั้นนะ
เขาชอบมาก
โอ้โหร้านนี้อร่อยสุดอร่อยสุดชื่อหมูเฮงหม่าล่าเขายกร้านมาไว้ที่นี่เลย
ครับ
บรรยากาศข้างในแบบจริงจังเวอร์
แต่อันนี้จะบอกเลยว่ามันเป็นสังคมอีกสังคมหนึ่งที่เราไม่ค่อยมาเพราะปกติเราจะเจอเพื่อนๆเรามากกว่าพัฒชีคิวเทพี่อูจูนอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือจะเหมือนกับว่าเป็นวงของอีกวงหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์อีกแบบหนึ่ง
beauty blogger อะไรพวกนี้
นี่คือโบเกอร์
ปกติไม่คือไม่ออกงานเลยเหรอ
ไม่ครับน้อย introvert จัด
แต่วันนี้มาเพราะ
เพราะเฮียบาส
โอ้ย
เอาจริงๆนะถ้าไม่ใช่เพราะเฮียผมไม่มีทางมา จริงจริงเฮีย
ถ้าสมมติอ่ะมาเพราะเฮีย
เอาจริงๆแป้งจะถามพี่ไปงานป่ะ
จะไปไหม
คำตอบแป้งรู้ในใจแล้วว่า 99% คือ
ไม่ไป
เรื่องจริงถ้าไม่ใช่เฮียบาสชวนผมไม่ไปเลย
โอ้โหเอก Epic Time ไปเดี๋ยวคืนนี้มาหาผีแถวเนี้ย รถไฟตรงนี้ก็มีเดี๋ยวไปนั่งกัน มีประวัติอยู่ตรงเนี้ย เรื่องจริงประวัติ
ไม่ขอยืมรถเขาขับรถนี้สุ่มทางเลยไหม
ถึงแล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ในงานเรียบร้อยแล้วค่ะจะบอกว่าแต่งดอกไม้สวยมากทุกคนดูดิสวยมากค่ะอันนี้ดอกไม้คิดว่าดอกไม้จริงปะคุณดอกไม้จริงนะเนี่ยเอาปลอม แกล้งผม ไม่คุณดอกไม้จริงที่ไหนมันจะเป็นอย่างนั้นอะ เป็นดอกไม้ปลอมแต่ว่าสวยมากนะทุกคนสวยมากจริงดูดิแต่ละมุมคือแบบ
อะไรเยอะแยะ
อุ้ยหน้าคุ้นๆเจอคนสวยค่ะ คนสวยทายว่าเป็นฮะ
ในรายการ
ไปหาผีด้วยกันไหมจริงเหรอ
ไปดิ
พี่จันจิไม่กลัวเหรอ
เทปที่แล้วคือขี้แตก
อ๋อใช่
ไม่ได้กลัวผีกลัวขี้มันจะแตก
โอเคเดี๋ยวแก้ตัวใหม่
ย้อนกลับไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แก้ตัวใหม่ ไปกับเฮียอ๋อไปกับเฮียด้วยได้
ตลกอ่ะ
ได้ แล้วพี่จันจีวันนี้ไทยเป็นสีฟ้า ทำไมพี่จันจีอยากได้หลานชายหรือว่าชอบเด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชายแต่จริงๆอ่ะไม่หรอกจริงๆอ่ะบังเอิญถ่ายงานแล้วใส่ชุดนี้พอดีก็เลย
ความลับค่ะทุกคน จริงใจจริงๆคิดว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย อุ้ย
เพราะว่าทั้งบ้านเขาเป็นผู้หญิงหมดแล้วถ้าได้ผู้ชายก็คงจะเป็น
ทำไมมีแต่คนไทยผู้ชายพี่จันจีดูดีแบบว่าทุกคนแบบสีฟ้า
ผู้ชายเขาอาจจะไม่อยากแต่งสีชมพูก็ได้ปะ
อ๋อเอ้ย มีเหตุผลน่ะ
ผู้ชายใส่สีฟ้า
หรือมันเป็นเหตุผลอีกข้อหนึ่งนะทุกคนแล้วดูมามีก่อนมามีแต่งตัวแบบว่าฟ้าแบบ ใช่เขาอยากได้ลูกชาย พี่ธนินเกรงใจเลยชมพูเหลือแค่นี้เลยอ่ะ
นี่ไงผมก็เดินอย่างนี้
หัวนมเขาเป็นสีชมพูค่ะ เขาบอกไม่ปฏิเสธ
คือทุกสิ่งที่จันจิพูดออกมาอาจจะเป็นของมาริโอก็ได้
เออถูกเขามีข่าวนะคะมีข่าว
ก็อยู่แล้ว ประจักษ์แล้ว
ได้ไหม หน้าดีแล้วเอาแบบติ้นไปทาด้วย
แล้วก็เอาเหียไปด้วยอะไรนะคะ
ติ้นอ่ะ ขายอยู่ใช่ไหม
ขายอยู่
ยังไม่ได้รีวิวเขาเลยเดี๋ยวไปรีวิวในรายการ
ได้ ได้ ใช่
เชิญตามสบายค่ะไม่แกล้ง
ไปอุ้ยคุณ
ก๋วยเตี๋ยว
อุ้ยคุณจริงจังเลยอุ้ย
นี่อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ถูก
เฮ้ยคุณจะกินอย่างนี้ไม่ได้วะนะพิมคุณต้องกินบอนดี้ก่อน
อุ้ยบานาน่าบอนดี้
วันนี้บุฟเฟ่นะวันนี้บุฟเฟ่กินได้ไม่อั้นนะ
จริงเหรอ ไม่แล้วคือมีรสชาติใหม่คุณ
หยิบไปได้เลย
เป็นได้3ชิ้นเลยนะคะ
มีรสใหม่อันนี้รสใหม่เหรอคะ
ค่ะเป็นรสชาติเขียว
เฮ้ยคุณมีรสชาติเขียวมาใหม่
ดีใจมาก
ไม่อันนี้เอาจริงแหละ
เอาไปเลย
เฮ้ย
มันเอาจริง
จริงเหรอ
จริง
เก็บก่อน
น่ารักมากมีของ
เฮ้ย ซึ่งคนในบ้านไม่ได้นะครับ
จริงไหมเนี่ย
ไม่ได้นะครับ
เอ้าอุ้ยเขามีอันนี้ให้แล้วข้างในก็ ครบทุกรสชาติ
คุณเรียนรู้งานด้วยนะเผื่ออนาคตลูกคุณสองคนอ่ะ
ใช่
ผมเลี้ยงลูกเฮียก็พอแล้วครับ
เขาบอกว่าให้ไปเขียนการ์ดไทย
ใช่เขามีทายเพศอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเขียนก่อน
มาเขียนก่อนคนแรก
มา ปึ้ง
แล้วจะเขียนเบอร์ทำไมจับแล้วได้รางวัลเหรอคะ
ใช่ครับมีรางวัล
เฮ้ยได้รางวัลด้วยอุ้ยทุกคน
ถ้างั้นวันนี้ไม่คุณก็ผมได้รางวัลกลับบ้าน
แต่ว่าเขาต้องจับอีกทีนึงนะ
รางวัลแสนนึงจริงเหรอ
ใครได้
พี่รางวัลแสนนึง
ต้องจ่ายเขานะ ต้องจ่ายเขา
อ๋อจ่าย
คืออะไรอ่ะคืออะไรพี่
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้คือไม่ได้เป็นพวกเดียวกันเลยเนาะใช่เราแบ่งแยกกันชัดเจนว่าใครเป็นไหน
ลูกสาวลูกชาย
ลูกสาวค่ะวันนี้ต้องลูกสาวควรพานุคะ
ลูกสาวลูกชายค่ะวันนี้
ลูกชายครับ
แล้วสองคนนี้มีลูกเมื่อไหร่คะ
โอ้ พรุ่งนี้เลยไหมลูก
ไม่ค่ะ
ตอนนี้ครับเราก็ได้เค้กเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับเลยครับเพราะว่ารถมันจะติด
ใจเย็น
ง
ไม่ไปหาพี่กับเฮียเลยอย่าไปนั่งไม่ไปนั่งที่รางรถไฟกัน
เรายืมร้านโอวัลตินไปเลย
บอกเลยนะว่าตรงรางรถไฟมีประวัติคือคนเก็บขยะเสียในบ้าน3 วัน แล้วเขาเพิ่งมีคนมารู้แล้วเก็บ บ้านหลังนั้นยังไม่มีใครอยู่
เฮ้ย
นี่เรื่องจริง
จริง
จริง
เฮ้ยเฮียใครมา
นี่งานประกาศตัวผิดคนหรือเปล่า
มันจะเด่นเกินแล้ว
สีอะไรพี่ เอาสีอะไร
เพื่อนน้องหมดเนาะ ไม่รู้อะไรสวัสดีไม่หมด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ โอ้มาอยากได้ผู้ชาย
ผู้ชายหรือผู้หญิงได้
แต่ใส่เสื้อดูในสองแม่เขาจะเอาเงิน10,000
อ๋อ
นันกันไว้
เอาเหรอ
โอนกันสดๆเลยว่าถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเสียให้เขา10,000แล้วคิดว่าเราจะกล้าเอาเงินแม่ไหม
ไม่กล้า
เราให้เขาตลอดชีวิตนี้
ว้ายพี่ไม่ทำหรือเปล่า เดี๋ยว มั่นใจมากจริงเหรอมั่นใจมาก อันนี้อยากได้ลูกชายว่าเป็นลูกชายจริงๆ
ผู้ชายครับพี่
จริงเหรอทำไมถึงคิดว่าได้ลูกชายคะ
ผมคิดว่าเพราะว่ามันมีลางสังหรณ์นะ
อ๋อมีลางสังหรณ์
จากไป โดนตามมา
ลางสังหรณ์เลยไม่โดนโบบังคับ มาดูชุดโบก่อน โอเค ตอนนี้ภาณุไปแล้วค่ะทุกคน ตัดออกจากวงโคจรและ มุ่งมั่นกับการหยิบ
ให้เขา นี่ผมเน้นอันที่ไม่อ้วน
เป็นร้านที่เจ๊ชอบมากเฮียแนะนำ ทุกคน โอ้โหมียันกุ้งอ่ะคุณ นี่ไงมารีวิวก่อนเรามีร้านหม่าล่าหนึ่งแล้วก็มีร้านน้ำหนึ่ง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหทุกคน
ผู้ชายผู้ชาย เราแต่งตัวปกติ
อ๋อปกติใช่ทุกคน
ขอโทษขออภัย
วันหลังถ้าเราไปงานอินฟูเราต้องเต็มกว่านี้
ขออภัยจริง
เฮ้ยอย่างนี้แหละเป็นตัวเราไม่ต้องไปเหมือนใคร
เฮ้ยทำไมผมสีฟ้าเยอะกว่า
พี่อุ่นสีฟ้า
สีฟ้าเยอะกว่าจริง
วันหลังถ้าเรามาออกงานแบบนี้ต้องให้เบสแต่งตัวให้ จริง เวอร์บ้าแบบเบสเลยถูก
เช่าชุดแบบโบพี่โบก็ได้
ผมแบบโดนเราเลิศ
ไม่เคยมั่นใจเลยขนาดนั้น
เอาสิ จริงขนลุกเลยอ่ะทุกคนถ้าออกมาเป็นผู้ชายนะหนูบูชาม้าเลยนะ
ผู้หญิงเยอะแล้วไง
อ๋อบ้านนี้ผู้หญิงเยอะแล้ว
คุณเป็นผู้ชายแล้วเพราะมันเนี่ยมันมีเซนส์อ่ะใช่ไหม
ใช่ม้าบอกว่าม้าไม่เคยมั่นใจในเท่านี้มาก่อนเลยแป้ง
ว้ายแล้วถ้าวันนี้ออกผู้หญิงทำไง
บินเลย ดูเครื่องบินดีกว่า
ไม่รู้ไม่ชี้
แก คนเยอะมากเลยอ่ะเจ๊อยากได้ผู้ชายใช่ไหมคะโอ้โห
ผู้ชายทั้งใจ
เจ๊มีลางสังหรณ์ป่ะว่าได้ผู้ชายแน่
ไม่รู้เซนคิดว่าผู้ชาย
เซนคิดว่าผู้ชายม้าก็พูดเหมือนกันเลย
ใช่เพราะว่าแม่
เฮ้ย เรื่องจริงแม่ลูกจริง
เอาอะไรมามั่นใจเป็นผู้หญิง
หนูอยากได้ หนูอยากได้ผู้หญิงสารพี่ธนินแล้วนะคือตอนนี้สีฟ้าเยอะกว่าใช่สีฟ้าเยอะมากเจ๊ดูดิทางนี้
ชมพูคนเดียวตอนนี้หนักไปทางฟ้าหนักไปทางฟ้า
แล้วถ้าสมมติได้เป็นผู้หญิงขึ้นมาเจ๊ว่าไง
ถ้าได้เป็นผู้หญิงอะเจ๊จะช็อก เพราะว่าคิดว่าผู้ชาย 90% ผู้หญิง 10% แต่ถ้าได้ผู้ชายจะเป็นเหมือนแบบ confirm ว่าที่เราคิดว่า
เฮ้ยแสดงว่าคนเป็นแม่เขามีลางสังหรณ์ใช่ไหมเจ๊
ใช่มิว่ามันจะมี sense บางอย่างแบบผู้ชาย
เดี๋ยวเรามารอดูกันเดี๋ยววันนี้รู้กันว่าผู้สาวหรือผู้บ่าวโอเค
เพื่อนตรงเวลากันมากเลยค่ะขอบคุณทุกคน
รอดูค่ะวันนี้เจ๊ก็จัดเต็มร้านอาหารอะไรมาให้แขก
อร่อยไหม
อร่อยนี่ดูดิ
อร่อยไม่อร่อยดูจากถุงแป้ง ไม่นี่ของหลายคนไม่ได้หนูคนเดียวเฮ้ย เดี๋ยวรอดูว่าผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ถ้าประกาศถูกนี่เขียนย่างกล่องนี้
เรียบร้อย
แสนนึงใช่ไหม
อันนี้เฮียพูดนะ
โดนยืม100,000เมื่อเช้าจะมาเอา100,000เลย
คอนเทนต์วิ่งเข้าหาเฉย
เขามาร่วมงานด้วยหรือเปล่า
แล้วนั่งด้วยนะระยะพอดีด้วย
ไม่เป็นไรธรรมชาติของมนุษย์
วันนี้ก็เป็นงานง่ายๆสบายๆค่ะทุกคนแต่ว่า
พี่น้องไม่สบาย
แต่ว่าจะให้มาเฉยๆไม่ได้ เรามีเกมให้เล่นก่อน ขอตัวแทน5คนดีกว่า
โบชอบกินค่ะ โบกัญญารัตน์
พี่ทีมไม่เก่งอ่ะ
คนพี่ทีมไม่ไปโนหนึ่งชาเลย
ส่งแป้งไปได้ไหม
คุณนี่ดูดอีกแล้วอ่ะ
คุณแสดงตัวหน่อยไม่ได้นี่ช่องชื่อทิมมี่ค่ะ พวกหนูบอกว่าไปเขาไม่ยอมไปเฮีย
ไปค่ะ
ไปค่ะ
เราบอกเลยว่าโนหนึ่งตอนนี้พี่ภาณุ
ส่งไปแล้วค่ะนู่น
คู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดตอนนี้คือเฮียบ้า ผู้ชายคนไหน ดูดนมแม่ได้เร็วที่สุด
ดูเพศคุณด้วย
ไป
ตัวลุงน้อยล่วงมากเลย
อยู่ที่ไหนวะเนี่ย พี่เอกอิ่มเลยทุกคนจบละ
กินนมเข้าไป
คือทุกคนคะเขาจะให้มีให้คู่แบบนี้มาแจกให้เรา
หมุน
ใช่ คือเดี๋ยวมันจะลงไม่ทันนะคะ พอหมุนกันปั๊บเขาลงกัน
หมุนปุ๊บลงปั๊บหมุนปั๊บลงปุ๊บ
หมุนจะออกสีใช่ไหม
แล้วถ้าหมุนก่อนแจ้ปรับ10,000นะคะ
แงะแม่เราไม่หมุนเราแงะดูเปิดดูอย่างนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตื่นเต้นมาแล้วทุกคนอยู่ในมือเราแล้วค่ะผลรางวัลอยู่ในมือเราแล้วผลรางวัลอะไรล่ะผลทายอยู่ในมือเราแล้วจะมาดูกันวันนี้แหละค่ะว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
เอายังค่ะพร้อมแล้วนะพร้อมยังพร้อมแล้วถอยหลังทีมผู้หญิงขอเสียงหน่อยค่ะ ให้ทีมผู้ชายขอเสียง
9 7
6
ตื่นเต้น
5
4 3
ไม่เป็นไรดีใจเหมือนกันได้หลานเหมือนกันค่ะผู้ชายผู้ชายไม่เป็นไรทุกคนเจอกันนะคะบ๊ายบาย
ค่ะ เฮ้ยทุกคนพี่เอกได้รางวัล แล้วเดินอ้อมไกลๆซีโอกูพี่เอกอยู่นี่
ไม่ได้เอามาเถอะไม่เป็นไร
มีกล่องจุ่ม beauty box set ใช่แล้วก็
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะกล่องกลมกล่องจุ่มคืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยอะไรก็ได้ไม่ใช่เบอร์7อ่ะ
ได้เลย
จริงๆนะ
ไม่ตามพี่เอกแล้ว ได้ทุกรอบเลยแบบนี้
เบอร์ 4ครับ อยากได้
พี่เอกชอบพี่เอกชอบ
ได้วันนี้จริงนะคะได้วันนี้จริงแล้วก็กินจริงด้วยนะคะนี่ เขาบอกว่าเป็นสิวก็เลยบอกว่าผู้ชายน่าจะดึงพลังงานจากผู้หญิงเยอะกว่านี่เขามีทฤษฎีค่ะ
เม็ดเดียวเองนะ
ทฤษฎีแจ้วันนั้นที่ไปขายแจ้มา เลยผู้ชาย
พยายามที่จะได้ลูกสาวหรอก
เราไม่ละความพยายามที่จะได้ลูกสาวเลย
มาครับได้
ทุกคนค่ะก็ทายเสร็จเรียบร้อยนะคะก็มาหม่ำต่อนะเพราะว่าเสียดายมากเลย น้องตกลงไปแต่ว่าอร่อยมากเลยค่ะทุกคนแต่ไม่เป็นไรค่ะถ้าพิมพ์ทายผิดนะคะวันนี้ก็เมื่อกี้พี่พูดไปว่าคนที่ทายผิดที่สตูจะมีบทลงโทษ
ลงโทษเลยค่ะ
ยี่หลาคอนเฟกต์ปะ
ไม่มีแล้วค่ะเพราะว่า ไม่พอดีคลิปมันจะยาวเกินเฉยๆไม่ยาว เดี๋ยวว่ากันถ้าไม่ลืมนะคะเดี๋ยว
ไม่ลืมไม่เตือน
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะทุกคน
เดี๋ยวผมทำยี่หลา
ยินดีด้วยกับแจ้กับพี่ธนินนะคะ บ๊ายบายจิ้มพี่จ้าจบแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะปิดเลย
I've been running, keep on gunning, stop the fronting on your words. It's what you hear, not what you heard. I'ma hang on every verb. I'ma show you what it's worth. Every day I'm